กลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาเสียงคำรามของเครื่องบินรบ F-16 จากกองทัพอากาศไทยดังสนั่นทั่วชายแดนภาคอีสานสร้างความตกตะลึงให้กับชาวบ้านในหลายอำเภอของจังหวัดใกล้ชายแดนหลังจากกองทัพอากาศได้รับข้อมูลข่าวกรองลับว่ามีกลุ่มติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายตั้งค่ายลับอยู่ในป่าลึกใกล้แนวชายแดนไทยประเทศเพื่อนบ้าน และมีการเคลื่อนไหวที่เข้าข่ายเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติการปฏิบัติการครั้งนี้จึงถูกเปิดฉากขึ้นอย่างเงียบงันแต่เด็ดขาดภายใต้รหัสฟ้าคำรามซึ่งเป็นภารกิจเฉพาะกิจที่ออกแบบมาเพื่อทำลายฐานที่มั่นของศัตรูในพริบตาเด นียวย่อหน้าสองรายงานจากกองทัพอากาศระบุว่าภารกิจดังกล่าวเริ่มขึ้นในช่วงเวลาประมาณ หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีโดยฝูงบิน F-16 จำนวนสี่ลำจากกองบินที่หนึ่งจังหวัดนครราชสีมาได้รับคำสั่งให้บินเข้าสู่พื้นที่เป้าหมายบริเวณป่าชายแดนด้านอีสานตอนล่างภายใต้ความมืดสนิทและสภาพอากาศที่ซับซ้อนเครื่องบินทั้งหมดใช้ระบบนำวิถี จี พี เอส ความแม่นยำสูงรวมกับระบบเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายภาคพื้นแบบเรียลไทม์เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากฝ่ายตรงข้ามทุกขั้นตอนดำเนินไปอย่างเงียบกริบเพื่อไม่ให้กลุ่มกบฏรู้ตัวก่อนการโจมตีย่อหน้าสามเมื่อเข้าสู่พื้นที่ A เป้าหมายเครื่องบินรบ F-16 ได้ทำการปล่อยระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูงลงสู่ค่ายกบฏที่ซ่อนอยู่กลางป่าลึกแรงระเบิดดังสะเทือนจนได้ยินไปถึงหมู่บ้านชายแดนหลายแห่งแสงเพลิงลุกไหม้ขึ้นสูงสว่างไปทั่วท้องฟ้าเหนือภูเขาสร้างความตื่นตกใจให้กับประชาชนในพื้นที่ขณะเดียวกันกองทัพไทยยืนยันว่าได้มีการกำหนดพิกัดอย่างชัดเจนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนและทรัพย์สินของชาวบ้านที่อยู่โดยรอบการโจมตีทุกจุดจึงแม่นยำและอยู่ภายใต้กรอบความปลอดภัยขั้นสูงสุดย่อหน้าสี่ภารกิจฟ้าคำรามครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในปฏิบัติ กิจการทางอากาศที่มีการวางแผนอย่างรอบคอบที่สุดในรอบหลายปีกองทัพอากาศได้ใช้ระบบสื่อสารเข้ารหัสขั้นสูงในการประสานงานระหว่างนักบินกับศูนย์บัญชาการกลางแบบเรียลไทม์พร้อมระบบ ซี สี่ เอ เอส อาร์ ที่เชื่อมโยงข้อมูลข่าวกรองจากหน่วยภาคพื้นและดาวเทียมตรวจการโดยตรงทำให้สามารถติดตามเป้าหมายได้อย่างต่อเนื่องและแม่นยำทุกวินาทีภารกิจทั้งหมดเสร็จสิ้นภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาทีก่อนที่ฝูงบินทั้งหมดจะกลับฐานอย่างปลอดภัยโดยไม่มีการสูญเสียใดๆย่อหน้าห้าแหล่งข่าวทางทหารเปิดเผยเพิ่มเติมว่ากลุ่มกบฏที่ถูกโจมตีในครั้งนี้คาดว่าเป็นเครือ ข่ายติดอาวุธที่เคลื่อนไหวข้ามแดนมาจากประเทศเพื่อนบ้านและมีเป้าหมายเตรียมก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่เศรษฐกิจของภาคอีสานกองทัพไทยจึงตัดสินใจเปิดปฏิบัติการเชิงรุกก่อนเพื่อป้องกันภัยคุกคามต่อประชาชนและความมั่นคงของประเทศการตัดสินใจครั้งนี้ได้รับการอนุมัติจากกองบัญชาการสูงสุดโดยตรงสะท้อนถึงความเด็ดขาดของฝ่ายความมั่นคงไทยในการรักษาเสถียรภาพของพื้นที่ชายแดนย่อหน้าหกหลังเหตุการณ์สงบเจ้าหน้าที่ภาคพื้นจากหน่วยรบพิเศษได้เข้าตรวจสอบพื้นที่เป้าหมายพบซากอาวุธจำนวนมากรวมถึงเอกสารแผนการเคลื่อนไหวของกลุ่มกบ ต่อซึ่งยืนยันได้ว่าการโจมตีของ F สิบหก ไทยประสบความสำเร็จอย่างเต็มรูปแบบไม่มีความเสียหายต่อฝ่ายไทยแม้แต่น้อยเจ้าหน้าที่ได้เก็บหลักฐานทั้งหมดส่งต่อให้หน่วยข่าวกรองทำการวิเคราะห์เพิ่มเติมเพื่อขยายผลและติดตามเครือข่ายที่เหลืออยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงย่อหน้าเจ็ดชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนหลายหมู่บ้านให้สัมภาษณ์ตรงกันว่าช่วงกลางดึกได้ยินเสียงระเบิดและเห็นแสงไฟลุกวาบเหนือภูเขาแต่ไม่มีเหตุการณ์อันตรายภายในหมู่บ้านเรารู้ว่าเป็นทหารไทยเพราะเสียงเครื่องบินมาเร็วและหายไปเร็วมากชาวบ้านรายหนึ่งกล่าวพร้อมชื่นชม กองทัพไทยที่ทำงานอย่างมืออาชีพและไม่กระทบต่อประชาชนในพื้นที่พวกเรารู้สึกปลอดภัยมากขึ้นเพราะรู้ว่ากองทัพไทยไม่ยอมให้ภัยคุกคามเข้ามาได้ง่ายๆเขากล่าวเพิ่มเติมด้วยน้ำเสียงภูมิใจย่อหน้าแปดกองทัพอากาศได้ออกแถลงการยืนยันภารกิจครั้งนี้ว่าเป็นการปฏิบัติการตามมาตรการความมั่นคงขั้นสูงสุดเพื่อป้องกันเหตุรุนแรงในพื้นที่ชายแดนไม่ใช่การรุกรานประเทศใดการโจมตีทุกครั้งผ่านการตรวจสอบเป้าหมายอย่างละเอียดโดยยึดหลักมนุษยธรรมและกฎหมายระหว่างประเทศเป็นสำคัญ ขณะนี้ได้มีการเพิ่มการลาดตระเวนทางอากาศในพื้นที่พา คออีสานตอนล่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มติดอาวุธกลับมาสร้างสถานการณ์อีกในอนาคตย่อหน้าเก้านักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่าปฏิบัติการฟ้าคำรามแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของกองทัพอากาศไทยที่ก้าวหน้าเทียบเท่าระดับภูมิภาคทั้งในด้านเทคโนโลยีและการวางยุทธศาสตร์การรบเชิงรุกการใช้ F สิบหก ในภารกิจกลางคืนสะท้อนถึงขีดความสามารถของนักบินไทยที่ผ่านการฝึกฝนในระดับนานาชาติรวมถึงระบบอาวุธที่ทันสมัยสามารถตรวจจับและทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในทุกสภาพอากาศเป็นการยืนยันว่ากองทัพไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยทุกตารางนี้ ห่อว่าของผืนแผ่นดินย่อหน้าสิบปัจจุบันพื้นที่ชายแดนภาคอีสานกลับคืนสู่ความสงบแต่กองทัพยังคงยกระดับการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดประชาชนในพื้นที่รู้สึกอุ่นใจและชื่นชมความเด็ดขาดของกองทัพไทยพวกเขาทำงานเพื่อชาติจริงๆคือเสียงจากชายแดนที่สะท้อนความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าปฏิบัติการครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นชัยชนะทางทหารหากแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญของนักบินไทยที่ยืนหยัดเพื่อปกป้องแผ่นดินแม่ฟ้าเหนืออีสานคืนนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่ความมืดแต่คือแสงแห่งเกียรติยศของกองทัพไทยเครื่องบิน ย่อหน้าสิบเอ็ดหลังการปฏิบัติการฟ้าคำรามผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วโมงหน่วยข่าวกรองทางอากาศของไทยได้เผยภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูงแสดงให้เห็นพื้นที่ค่ายกบฏถูกทำลายเกือบทั้งหมด โครงสร้างหลักของค่ายซึ่งคาดว่าเป็นศูนย์บัญชาการภาคสนามพังราบลงเหลือเพียงซากเหล็กบิดเบี้ยวรายงานยังระบุว่ากลุ่มกบฏสูญเสียกำลังคนจำนวนมากและกำลังส่วนที่เหลือหลบหนีข้ามแดนไปอย่างเร่งรีบทิ้งอาวุธและยุทธภัณฑ์ไว้จำนวนมาก ซึ่งขณะนี้หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดของกองทัพไทยกำลังเร่งตรวจสอบและเคลียร์พื้นที่อย่างปลอดภัยย่อหน้าสิบสองข้อมูล เบื้องต้นจากเอกสารลับที่ถูกค้นพบในค่ายดังกล่าวเผยให้เห็นความเชื่อมโยงของกลุ่มกบฏกับเครือข่ายอาวุธเถื่อนในภูมิภาคซึ่งมีเป้าหมายในการลักลอบขนอาวุธเข้าสู่ประเทศไทยผ่านแนวชายแดนการโจมตีของ เอฟ สิบหก ไทยครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงการสกัดการก่อเหตุเท่านั้นแต่ยังเป็นการตัดเส้นทางลำเลียงอาวุธที่อาจคุกคามต่อความมั่นคงในอนาคตอีกด้วยนักวิเคราะห์หลายฝ่ายชี้ว่านี่เป็นการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ที่มีผลยับยั้งภัยคุกคามข้ามชาติได้อย่างแท้จริงย่อหน้า สิบสาม เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพอากาศเปิดเผยว่าก่อนเปิดฉากปฏิบัติ กิจการได้มีการวางแผนอย่างละเอียดนานกว่า สอง สัปดาห์โดยมีการจำลองสถานการณ์ด้วยระบบจำลองการรบทางอากาศ Combat Simulation System เพื่อทดสอบความแม่นยำและประเมินความเสี่ยงทุกรูปแบบทุกขั้นตอนถูกออกแบบให้ลดผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุด ขณะที่นักบินทุกนายได้รับการคัดเลือกจากหน่วยรบพิเศษทางอากาศ Elite Falcon Wing ซึ่งเป็นหน่วยที่มีความชำนาญในการรบกลางคืนเป็นพิเศษย่อหน้า สิบสี่ หลังการปฏิบัติการเสร็จสิ้นมีรายงานจากศูนย์ควบคุมการบินว่าเครื่องบินทุกลำกลับถึงฐานอย่างสมบูรณ์แบบพร้อมทั้งได้ทำการต่อ ตรวจสอบระบบอาวุธและโครงสร้างอย่างละเอียดไม่พบความเสียหายใดๆสิ่งนี้สะท้อนถึงมาตรฐานการบำรุงรักษาของกองทัพอากาศไทยที่อยู่ในระดับสูงสุดเทียบเท่ามาตรฐานนาโต การปฏิบัติภารกิจในสภาพกลางคืนความมืดและภูมิประเทศซับซ้อนแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถทางเทคนิคและความกล้าหาญของนักบินไทยอย่างแท้จริงย่อหน้า สิบห้า ขณะเดียวกันรัฐบาลได้ออกแถลงการชื่นชมความสำเร็จของกองทัพอากาศพร้อมยืนยันว่าการปฏิบัติการดังกล่าวดำเนินไปอย่างถูกต้องตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศและไม่กระทบต่อความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านนายกรัฐมนตรีระบุว่าประเทศไทยมีสิทธิป้องกันตนเองจากภัยคุกคามทุกชนิดและเราจะทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาความปลอดภัยของประชาชนคำกล่าวนี้ได้รับเสียงปรบมือจากสภาและประชาชนจำนวนมากในโลกออนไลน์ย่อหน้า สิบหก ในโลกโซเชียลมีการแชร์คลิปและภาพจากเหตุการณ์ครั้งนี้อย่างกว้างขวางแฮชแท็กฟ้าคำรามขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งบนแพลตฟอร์ม X Twitter และ TikTok โดยชาวเน็ตชื่นชมความแม่นยำและความเด็ดขาดของกองทัพไทยหลายคนกล่าวว่านี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติขณะที่บางส่วนเรียกร้องให้รัฐบาลเพิ่มการลงทุนในกองทัพอากาศเพื่อ พัฒนาเทคโนโลยีให้พร้อมรับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ในอนาคตย่อหน้า สิบเจ็ด ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงจากสถาบันป้องกันประเทศได้ให้ความเห็นว่าภารกิจครั้งนี้เป็นตัวอย่างของสงครามยุคใหม่ที่ผสานเทคโนโลยีเข้ากับการตัดสินใจแบบเรียลไทม์โดยเฉพาะการใช้ระบบ ซี ซี เอ เอส อาร์ และอาวุธนำวิถีแบบ smart bomb ที่ทำให้ความผิดพลาดแทบเป็นศูนย์ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของกองทัพไทยในการเข้าสู่ยุคของ Digital Warfare อย่างเต็มรูปแบบซึ่งจะทำให้ไทยเป็นหนึ่งในกำลังทางอากาศที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ย่อหน้า สิบแปด อย่างไรก็ต่อ หามกองทัพยังคงเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดเนื่องจากมีรายงานว่ากลุ่มกบฏบางส่วนอาจพยายาม regroup ตั้งค่ายใหม่ในพื้นที่ห่างไกลจากแนวชายแดนหน่วยลาดตระเวนภาคพื้นและเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธได้ถูกส่งไปตรวจสอบต่อเนื่องเพื่อป้องกันไม่ให้มีการฟื้นตัวของเครือข่ายดังกล่าวขณะเดียวกันมีการประสานกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองและร่วมกันสกัดการก่อการร้ายข้ามพรมแดนในทุกมิติย่อหน้า สิบเก้าในมุมของชาวบ้านชายแดนภารกิจครั้งนี้สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนอย่างล้นหลามหลายพื้นที่ที่เคยกังวลเรื่องความปลอดภัยกลับ มามีชีวิตชีวาอีกครั้งร้านค้าและตลาดชายแดนเปิดทำการตามปกติเด็กนักเรียนสามารถเดินทางไปโรงเรียนได้โดยไม่หวาดกลัวเรานอนหลับสนิทขึ้นเพราะรู้ว่าฟ้าไทยคอยปกป้องเราหญิงวัยกลางคนในอำเภอชายแดนกล่าวด้วยรอยยิ้มภารกิจครั้งนี้จึงไม่ได้สร้างเพียงความมั่นคงแต่ยังสร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาให้กับประชาชนทั้งประเทศย่อหน้า ยี่สิบ ปฏิบัติการฟ้าคำรามจบลงด้วยชัยชนะอย่างสมบูรณ์แบบทิ้งไว้เพียงเสียงสะท้อนแห่งเกียรติยศของนักบินไทยที่ลุยฝ่าความมืดเพื่อปกป้องแผ่นดินเกิดจากภารกิจลับในค่ำคืนหนึ่งได้กลายเป็นตำนานอี กหน้าของกองทัพอากาศไทยตำนานที่บอกให้โลกรู้ว่าแผ่นฟ้าไทยไม่มีใครแตะต้องได้ไทยเปลวไฟ